ออกมาจากโรงแรมแล้วจะไปไหนต่อดีนะ เข้าห้างซื้อของฝากคุณหลานดีกว่าค่ะ ยังไม่ได้อะไรเป็นของฝากน้องเจ้าเลย น้องเจ้าคือคุณหลานคนเดียวของพ่อจูนนะคะ เป็นลูกของน้องสาวพ่อจูนนะคะ เราก็เข้ามาที่ร้าน C1 Book ค่ะ ได้หนังสือไปฝากนี่ค่ะ ได้แล้ว เย้ เสร็จแล้วก็มาที่แมคโครต่อเลยจ้า อยู่ใกล้ๆกันเลย เราจะมาเลือกวัตถุดิบไปทำหมูกระทะกินกันที่ริมทะเลนะคะทุกคน เราเตรียมอุปกรณ์เตาอะไรมาเรียบร้อยเลยค่ะ และนี่คือโลตัสบ้านเพนะคะ โลตัสน้อยๆที่เรามาทีไรต้องแวะตลอดเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้อยู่หาดสวนสน แบบว่า เราจะมาปิกนิกกันแบบว่า พอเรากางโต๊ะเสร็จใช่ไหม เสียงฟ้าฮ้องบึ้มบึ้มแหม เราสิเก็บทันบ่ยังไม่ได้กินเลย มันก็แจ้งจางปางอยู่เดะล่ะ อันนั้นก็เสม็ด พ่อลูกกำลังเตรียมของปิกนิก จะบังอย่างนี้เนาะพ่อ
มันไม่ได้ชีสมันจะอ้อม
เออจะคิดว่าจะมาอ้อมเอาไง
อ้อมไม่ได้
มันอ้อมมันก็กินไม่ได้แล้ว
อืม ติดตกติดจังไหนติ เอานางเอกออกไหม
แค่เลย
ไม่ค่ะลาถามเลยเอานางเอกบอกจะได้เท
เอาอีก
ต้องเนยอยู่มากะลี
การทำแก้วน้ำเอาไว้ไหน
ไปขอป้าเอาดิร้านนั่น
ขอเขาเหรอ
ไม่ขอน้ำ
ไกลไหมหรือว่าตรงนี้พ่อ
ไม่พวกร้านขายของใช่ไหม
มันไกลไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อยอันนี้
อยู่ใกล้ๆนี่
เดี๋ยวเราค่อยเช็ดเอา ฮะ ทำทะเลเนี่ย
นี่
ล้างมือจะเดียวแล้วเนาะ เอามา ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้มันจะเปื้อนแค่อันนี้แหละพวกนี้เราก็ทิ้งหมดอยู่แล้วเอาผ่านี่เช็ดเลยผ่านี่ เพื่อขอโทษจะออกมาจากกัน เขาลงหลาย
ชีส พี่เซนทำมากินรู้
อ่ะชีสแม่เอามา
กินแค่นี้ทำมาเลย
ทำหน้าที่ชีส
แม่ดู
แต่ว่ามืดมืด
มันหลอกไง
มันบีบขึ้นมาใช่ไหม
มันอันนั้นหรือเปล่า ครับไม่มันอันนั้นน่ะ อันนั้นมันอะไร แบบ
หมูกระทะริมทะเล หมูกระทะริมทะเล
กินแล้วแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานเด้อพ่อครัว พ่อครัว
ใช่ มีอย่างเงี้ยมั่ง
<laughs> พ่อครัวซื้อให้กินทำให้กินแล้วก็ล้างจานแล้วก็ขับรถพามา โอ้ยพ่อครัวอะไรจะเลิศขนาดนี้ ถามพ่อบ้านว่ากินอีกสักคาบดีไหมพ่อ พ่อ พอแล้ว พอแล้วคาบเดียวก็เมื่อยแห้งแล้วว่าซั่น ไปต่อจ้า เราจะไปนอนกันที่ไหนดีเนาะ ยังอยู่หาด สวนสนอยู่เลยนะคะทุกคน คืนนี้เราคืออันนี้คือคืนที่3ใช่ไหม เรามาพักที่หาดแม่พิมพ์นะคะทุกคน โรงแรม พิมพ์พิมาน ที่เขาแบบรีโนเวทตึก อาคารพาณิชย์เนี่ย ห้องนี้ก็ห้องวิว เสียงอะไรติดๆก็โอเคอยู่นะ ห้องนี้3คน ห้องนี้3คนราคา 1,800 พร้อมอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าเป็นเซตข้าวต้ม เพราะไม่มีลูกค้าวันธรรมดา โอเค เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอก มันเป็นระเบียงแบบนี้ เป็นวิวติดหาดแม่พิมพ์แบบนี้นะคะ ได้อยู่นะ สวยอยู่นะ เดินไปใกล้ด้วย เดี๋ยวจะเปิดห้องน้ำให้ดู ลูกบอกห้องน้ำหลอนๆนิดนึง ไฟมันน้อยเฉยหรอก อ๋อ ก็ได้อยู่ มันมีที่ให้ที่จับอันนี้ ทำไมไม่รู้เนาะ มันเป็นตึกเก่ารีโนเวทเนาะ ก็โออยู่ เมื่อกี้เราเปลี่ยนชุดลงไปเล่นน้ำกันทุกคน แต่มันเล่นไม่ได้ น้ำมันขึ้นหมดแล้ว น้ำขึ้นเร็วมากเลยเนาะช่วงนี้นะ เล่นไม่ได้ไหม ก็เลยบ่ทันได้เหยียบน้ำทะเลอยู่ ได้ขึ้นมาห้องซื่อมาเบิ่งพระอาทิตย์ตกเรื่องห้องนี่ล่ะ วันนี้ก็คงแค่นี้แหละเนาะทริปเราเนาะ ไม่รู้จะมีอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวมารอดูก่อนละกัน อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ สิงสถิตอยู่ตรงระเบียงห้องนี่แหละ ขี้เกียจออกไป หน้าโรงแรมเขามีร้านอาหารแบบนี้นะ ก็เซเว่นใกล้ๆเลยนะคะ โรงแรมพิมพ์พิมาน นี่นะ นี่นะ ป้าย แล้วก็จอดรถหน้าโรงแรมนี่แหละรถเราเอง นั่งชมพระอาทิตย์ซึ่งตกไปแล้ว กินขนม Good morning เช้าวันที่ 4 นะคะ ที่ 4 ใช่ไหมที่เรามา อุ้ยมีปูมีอะไรเต็มเลย อันนี้มาเดินชายหาดหน้าโรงแรมนะคะ เมื่อวานตอนเย็นว่าจะเล่น ดูดิ เฮ้ย เมื่อวานมาถึงโรงแรมว่าจะเล่นน้ำ น้ำมันขึ้นถึงฝั่งเลย
เหยียบเหยียบ
โอ้ยขอโทษ น้ำขึ้นถึงฝั่งเลย เลยไม่ได้เล่นน้ำเลย น้องเต็มอดเล่นน้ำเลย ตอนเช้าเต็มก็ไม่ตื่นอีก เลยมาดูตอนเช้า โอ้ยพ่อเต็มเลยเนี่ย นี่คือ อันนี้คือรูปูทั้งหมดเลยเนี่ย โอ้เต็มเลย เนี่ยเต็มเลย อุ้ยเต็มเลยอ่ะ เห็นไหม เต็มเลย แต่ว่ามันเห็นเรามันก็หลบเข้ารูเนาะ จะไม่อยากจะเหยียบเลยอะไปเหยียบตรงน้ำดีกว่าทางน้ำดีกว่า สวยอยู่นะ ปูเยอะมากเลย หาดแม่พิมพ์ ไม่ได้มาเดินนานแล้วหาดแม่พิมพ์หลายปีแล้ว โอ้ยน่าเล่นอยู่นะ
โอ้ยตัว มันจับกัด
ไหนพ่อจะเก็บมันทำไม ไหน ดูดิ โอ้ย อนุบาลปูเลยนะเนี่ย เป็นอนุบาลปูหมดเลย ตรงโค้งๆนู่นน่าจะสวยพอดี ทางนี้ก็อนุบาลปู ทั้งนั้นเลย เด็กๆมาวิ่งไล่จับปูนะได้เลยเนี่ย ดูดิ
ซูมใกล้ๆเลย
ซูมอยู่ ซูมอยู่แต่กล่องกับว่าอันนี้ให้ มันใกล้เกิน มันใกล้เกิน <laughs> โอ้ย หมาเต็มมันก็ไม่ลงมาเล่นน้ำกับเราอีกแล้ว แต่ว่าฟ้าเป็นมัวๆอยู่เนาะพ่อเนาะ เนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตก ฟ้าเป็นมัวๆอยู่อันนั้นเรือด้วยนะ เรือเขาเทียบไหมว่าแถวเนี้ย เรือหาปลามาแล้ว เอาไหม เอาปูเอาปลาเอาหอยอะไรไหมครับท่าน อันนี้เกาะ เกาะแก้วพิสดาร น้ำใสอยู่นะ ใสมากเลยแหละ อยากจะเล่นเลยแหละ เล่นน้ำดีกว่า มาคุยกันก่อน ไปซ้าย ไปเราก็จะขึ้นฝั่งเหมือนกัน เตรียมตัวเดินทางต่อ ไม่รู้จะไปไหนนี่ไงพระอาทิตย์ เตรียมตัวเดินทางต่อไม่รู้จะไปไหนต่อ อาหารเช้า ก็นี่ไงกินขนมปังอะไรรอนี่ไง มีข้าวต้มกุ้งให้ มีข้าวต้ม